สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DemonKinGz นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ เกมเด้ง เกมหลุด เกม crash นะครับ เบื้องต้นนะ มาที่ This PC นะครับ คลิกขวากด Property นะครับ ใครไม่มี This PC เนี่ย ให้เรากดคลิกขวาที่โล่งๆนะครับ กด Personal นะครับ Personalize มาที่คำว่า Theme นะครับ กด Desktop Icon กดติ๊กคำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ เนี่ย แล้วก็กดโอเค เราก็ได้This PC ออกมานะครับ หลังจากนั้นกดคลิกขวากด Property เพื่อให้ได้หน้า System นะครับ พอได้หน้า System แล้วกด Advanced System Setting แล้วก็มาที่หน้า Advanced เห็นคำว่า Performance นะครับ กด Setting จะได้อีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมา เป็นคำว่า Performance Option ไปที่หน้า Advanced นะครับ แล้วกด Change กดปุ่ม Change ขึ้นมา โอเค แล้วก็จะได้หน้าต่างพวกนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น page file นะครับ page file คือถ้าเปรียบ ง่ายๆก็คือเป็นความทรงจำนะครับ ความทรงจำเนาะ เป็น หน้าที่เนี่ยมันช่วย แรมนะครับสำหรับแรมไม่พอนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องเกม crash เกมเด้ง เกมหลุดเราจะมาดูวิธีการตั้งค่ากันเล็กน้อยเนาะ เดี๋ยวผมขอ เปิดอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เอา เครื่องคิดเลขขึ้นด้วยแล้วกัน จะได้คำนวณให้เห็นเลยว่าเราต้องคูณเท่าไหร่ พอมาหน้า Virtual Memory นะครับ ก็คือจำลองแรมนั่นเองสำหรับใครที่แรมไม่พอ หรือ แรมเยอะก็จริงแต่เกมหลุดอยู่โปรแกรมหลุดอยู่นะครับ ตัวนี้มีหน้าที่มาช่วยตรงนั้นนะครับ เวลาที่เอาง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าเราเวลาเราเข้าเกมเข้าโปรแกรมครั้งแรกเนี่ยมันจะรู้สึกว่าช้ากว่าเข้าครั้งที่2ถูกไหมครับ พอเราเข้าครั้งที่2เนี่ยมันจะทำให้ไวขึ้น เหมือนกับว่าเรารู้ตำแหน่งแล้วว่าเราต้องไปตรงไหนเพื่อหาไฟล์นั้นเพื่อหาไฟล์นี้ หน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย พอเข้าที่2ครั้งที่2เนี่ยก็จะไวขึ้นถูกไหมฮะ นั่นแหละ เราเรียกว่าความจำก็ได้เอาง่ายๆเนาะ คราวนี้เราก็ต้องมาตั้งพื้นที่ให้มันนะครับ ตัว page file เนี่ยนะครับ paging file ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าในเครื่องเราเนี่ยมี ตัวเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เครื่องผมเนี่ยมี SSD เป็น M.2 นะครับที่ drive C และ drive E แล้วก็จะมี hard disk อยู่ drive D ซึ่ง hard disk เนี่ยผมเอาไว้แค่เก็บไฟล์ที่นานๆเข้าทีอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเก็บข้อมูลที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วของมันนะครับ ผมก็ไว้ที่ hard disk หรือว่า HDD นั่นเองนะวิธีเช็คเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์วิดีโอของ YouTube ของผมเองเนี่ยเอาไว้ไปเช็คนะครับ ที่ให้เช็คก็เพราะว่าการเพจไฟล์เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการเขียนข้อมูลลงซ้ำๆที่เดิมนะครับ แล้วก็เรียกใช้ เขียนลงเรียกใช้ เขียนลงเรียกใช้ประมาณนั้น มันทำให้ถ้าเราลงใน SSD หรือว่า M.2 เนี่ย พวกนั้นน่ะมันอาจจะพังเร็วขึ้น เพราะว่าพวก SSD หรือ M.2 เนี่ย การเขียนไฟล์ซ้ำๆอ่ะมันจะทำให้พังไวเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะ ขออภัยจริงๆนะครับ อะไรที่ข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ พอเรารู้แล้วว่าฮาร์ดดิสก์เราอยู่ที่ไดรฟ์ไหนนะครับ เราสามารถ rename มันได้นะครับ ก็คือตั้งชื่อมันได้เนาะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไป เราจะได้เห็นเป็นชื่อ มาถึงวิธีการตั้งค่ากันบ้าง เมื่อเราเลือกฮาร์ดดิสก์แล้วเราต้องการตั้ง ก็คือเอาติ๊กออกก่อนนะครับ ให้มันสามารถตั้งค่าได้เนาะ แล้วก็อันไหนที่เราไม่ต้องการให้มันตั้งก็กด paging file นะครับ แล้วกด set เพื่อเป็น none นะ ส่วนฮาร์ดดิสก์แล้วก็มาตั้งมันก็กดเป็น custom size นะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าพื้นฐานที่เราจะแบ่งพื้นที่ให้กับ paging file เนาะ แล้วก็จะมีค่าสูงสุดที่เราจะแบ่งให้มัน แล้วก็จะมาดูที่แรมนะครับ ว่าเราใช้แรมเท่าไหร่ ผมไม่แนะนำให้ดูในวงเล็บ ผมไม่แนะนำให้ดูเป็นตัวเต็มตัวนี้คือตัวหน้าสุดนะครับ 32 จิกของผมเนาะ 32 จิกเนี่ย แล้วก็ 32 คูณ ผมให้คูณเลขกลมๆนะครับ ก็คือ 1,000 นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาคูณ 1024 เพื่อให้มันงงง่ายๆไปเลยนะ แน่นอนว่าเป็น 32,000 เพราะเติม 0 3 ตัวนะครับ ต่อมาก็เอาค่า 32,000 เนี่ยลงมานะครับ แล้วก็คูณ 1.5 นะครับผม ก็จะได้ 48,000 นะครับ เดี๋ยวเราจะมากดให้ดูเลยละกัน เผื่อบางคนที่ไม่เข้าใจนะครับ เขาจะได้เห็นภาพนะ เป็น 48,000นี่คือแรม 32 นะครับ ตามแรมที่มีนะครับ แล้วผมก็เอามาใส่เป็น custom size 32,000กระวนสูงสุดคือ 48,000 ถ้านับเป็นจิกก็คือ 32 จิกกับ 48 จิกนะครับ ก็จะกินพื้นที่ฮาร์ดดิสก์เราไปเนาะ ซึ่งฮาร์ดดิสก์ผมมันเหลือๆอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน แล้วมันจำเป็นที่จะต้องเปิด ตัวนี้นะครับ Visual Memory หรือว่า Page File นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องเกมเด้งเกมหลุดเกม crash โปรแกรมค้างอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะต้องเปิดจริงๆ พอเราเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกดเซตนะครับ เพื่อให้มันเป็นตัวเลขแบบนี้นะตามนี้ ขึ้นแบบนี้เนาะ สำหรับแรม16เดี๋ยวผมจะคูณให้ดูนะครับเผื่อบางคนงงยังไม่เข้าใจ นี่ก็จะเป็น 16,000เนาะเพราะว่าเติม0 3ตัวนะครับ พอตรงนี้ปุ๊บคูณ 1.5 ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 24,000นะครับ ผมขอกดตัวเลขเลยนะครับคูณ 1.5 เนี่ยนะครับพอแรม8แรม8จริงๆ เล่นเกมปัจจุบันผมว่าไม่เพียงพอนะครับ8คูณ 1,000 ก็เติม0 3ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 12,000เนาะก็คูณ 1.5 นะครับ 8,000 คูณ 1.5 12,000นะครับ หรือว่า8คูณ 1.5 แล้วก็เติม0 3ตัวก็ได้เช่นกัน นะ แรม8เนี่ยผมคิดว่าไม่เพียงพอแล้ว ถ้าแรม4เนี่ยยากเลยนะครับ ให้แนะนำให้เพิ่มแรม พอแรม8ก็เพิ่มแรมให้เป็น 16 พอเราได้ตัวเลขก็ใช้แรมเท่าไหร่นะครับ ก็มาใส่ แล้วกดเซตนะครับ พอกดเซตแล้วกดโอเค เนาะ แล้วเราก็กดเช็คมันสักนิดนึงว่ามันได้ตัวเลขที่ต้องการแล้วหรือยังนะครับ เนี่ย พอเสร็จเรียบร้อยก็ เนี่ยคือการตั้งค่าเพจไฟล์นะครับทำให้เกม แก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับเกมหลุดเกมค้างเกม crash เนาะโปรแกรมค้างนู่นนี่นั่นนะครับ นี่คือตัวช่วยอย่างหนึ่งที่ดีเลยนะ ใครที่ไปปิดมันก็จะพบปัญหาเลยว่าคุณหลุดออกจากเกมแบบดื้อๆเลยใช่ไหมครับ มีลูกค้าคนหนึ่งที่เป็นนะครับ แล้วผมก็ไปแก้เขา มันก็แก้แบบ หายหมดจดเลย เพราะว่าเขาไปปรับตาม YouTube แล้ว เหมือนกับว่า ไม่ขอพูดต่อดีกว่า ประมาณว่ามันผิดอ่ะ ทำให้มันต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีแก้นะครับ ลองดูนะ ผมว่า มีหลายคนที่เด้งเกมเด้งเกมหลุดนะ ก็ ขอให้หายแล้วกันนะครับ มันก็อันนี้เป็นเบื้องต้น มันอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นมาแทรกด้วยนะครับ อาจจะเป็นที่ตัวเกมอะไรเงี้ย แต่นี่คือเบื้องต้นลองทำไปดูอาจจะช่วยได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะ อยากให้สอน คลิปเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าสนใจถ้ามันสามารถนำมาทำสอนได้ก็จะมาทำให้ดูเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe Like Share DemonKinGz Channel ด้วยนะครับ แฟนเพจ Facebook DemonKinGz Channel กดไลค์ แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนนะครับผม YouTube DemonKinGz Channel นะครับ กดติดตามหรือ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนจาก DemonKinGz Channel ทั้งการโพสต์ในเฟซแล้วก็อัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ